ก็สวัสดีพี่ๆนานาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับคลื่นศรีสะเกษนะครับ ก็จะมา รีวิวนะครับคลื่นต่อไก่ป่านะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดักอ้อมตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้ก็คือหลังปีใหม่มาเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามหรือถึงสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์ไปเขาก็เล่นนะครับ เขาจะต่อตัวเมีย เพราะว่าช่วงช่วงนี้ต่อเอาตัวผู้เข้าเข้าไปต่อตัวผู้เองคือมันจะเข้ายากนิดนึงนะครับ เขาเลยใช้ตัวเมียเป็นตัวล่อนะครับ ในการต่อบางคนถ้าสายตัวเมียไม่ค่อยร้องเขาก็จะใช้เป็นลำโพงนะครับ วันนี้ก็มีส่งอยู่สี่ชุดก็มีคลื่นนกเขาด้วยนะครับ คลื่นใช้อ้อมตัวเมียนะครับอ่ากี่หลักนะครับเหมาะนะครับ บางคนก็เล่นสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดคือเขาจะไม่ปักสลับฟันปลาเขาจะปักเป็นแถวเดียวนะครับ อ้อมไก่เฉยๆกรณีที่เล่นสามสิบห้าหลักสามสิบเจ็ดหลักขึ้นไปก็จะปักเป็นสลับฟันปลานะครับหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักห้าหลักหกหลักอย่างนี้นะครับสลับฟันปลานะครับนี่สลับฟันปลา สลับฟันปลาโอกาสได้ตัวนะครับจะสูงกว่าการปักเป็นแถวเดียวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะครับปักเป็นแถวเดียวนะครับผมเลยแนะนำให้เล่นสามสิบห้าขึ้นไปสามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเก้าขึ้นไปนะครับ มันจะปักเป็นสลับฟันปลาอ้อมตัวเมียได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสายอ้อมตัวเมียโดยตรงนะครับการต่อไปเอ็นก็สวยๆเลยนะครับงานทางค่ายนะครับรับประกันนะครับ พันหลักเป็นเกลียวนะครับห่วงทองเหลืองเบอร์สิบหกนะครับผมเอ็นตาเหี่ยวหัวเหลืองรับประกันคุณภาพการดีดการเด้งนะครับ ก็มีพี่ๆนะครับที่ผมส่งคลื่นสามสิบห้าหลักให้ไปให้ไปเทสนะครับ ผมแนะนำให้เขาปักสับพันปลานะครับผลงานออกมาก็น่าพอใจครับเอ็นก็ดีเขาก็คือจะถาม รายละเอียดคร่าวๆลูกที่คนที่เขาไปใช้นะครับเขาก็ พูดมาว่าเอ็นดีครับ การพังก็ไม่ค่อยพังง่ายนะครับการติดก็โอเคนะครับ ก็ส่งผลงานมาให้ดูนะครับผม สำหรับคนชอบผีเสื้อนะครับผีเสื้อปักสลับฟันปลาได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับผีเสื้อก็ดันไปสามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้าเลยก็ได้นะครับถ้าจะปักเป็นสลับฟันปลานะครับ หรือถ้าปักแค่อ้อมไก่ก็สิบห้าก็พอแล้วนะครับถ้าไม่ไม่ไม่สลับฟันปลานะปักเป็นแถวเดียว นะครับ โอกาสพลาดก็จะเยอะกว่าการปักสลับฟันปลานะครับ สลับฟันปลาคือคล้ายๆเราปักกันไว้นะครับ มันจะคล้ายๆสองบ่วง วางซ้อนกันแต่ไม่ใช่ซ้อนแนวตรงนะครับซ้อนแนวทะแยงนะครับ การเข้าการก้าวขาไก่ถ้ามันก้าวมันก็ไม่ถูกขานี้ก็ถูกอีกขาหนึ่งอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเป็นความรู้สำหรับมือใหม่เนาะ ถ้าไม่ปักสลับฟันปลาก็ได้นะครับก็คือได้ไหมได้ได้หมดเลยขึ้นอยู่ที่เราขึ้นอยู่ที่เรา ขึ้นอยู่ที่หน้างานนะครับหน้างานที่เราจะเล่น ว่าหมายนี้เราจะเล่นแบบไหนปักแบบไหนถึงจะได้นะครับเพราะว่าภูมิประเทศแต่ละจุดมันไม่เหมือนกันนะครับบางทีราบชันบางทีเรียบ บางทีเป็นหลุมอย่างนี้คือมัน มันปรับเปลี่ยนได้ทุกเวลาครับ การปักคลื่นไก่มันไม่ตายตัวนะครับ ก็คือ อันนี้ผมแค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ ว่า เทคนิคแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ เทคนิคที่ผมเคยใช้มา ผมได้ผลดี ผมก็แนะนำไปตามที่ผม เคยใช้มานะครับ อันนี้ก็สั่งสองชุดนะครับผีเสื้อสิบห้า สองชุด อันนี้ก็เป็นสามสิบเจ็ดหลักนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ อันนี้คือนกเขาสิบเจ็ดหลักก็ขอบคุณ เอฟ ซี คือนกเขานะครับ ไว้ด้วยนะครับ ที่สั่งคือนกเขาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น เอ็น สิบ ปอนด์นะครับ ต่อสาย พี อี นะครับ เอ็น สิบ ปอนด์ หงทองเหลืองนะครับ พันหลักเป็นเกลียวเหมือนของไก่เลยนะครับ สายเมนจะเป็น พี อี ถักแปดนะครับ ที่สวยให้เลยนะครับ ครับ งานรับประกันคุณภาพทุกชุดนะครับ ก็ถ้าพี่ๆนานาคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ สอบถามดูก่อนนะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับ ให้ถึงรายละเอียดงานคลื่นทั้งของไก่และของนกเขา ช่วงนี้ก็จะทยอยทำของนกเขาไปก็เยอะอยู่นะครับ ของนกเขาก็จะมีกระเป๋าถุงเชลยนกเขาหลักหมุด เชือกผูกขานกเขานะครับ มีเลยนะครับ มีครบนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาก่อนนะครับ คลิปนี้ก็คือศรีสะเกษลาพี่ๆนานาไปกับงานคลื่นสวยๆนะครับ สวัสดีครับ